ข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ คิดถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบไว้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ว้าว อืม ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุดในตอนนี้ก็คือ เขายังรู้สึกรักคุณ ยังรู้สึกจริงใจกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เข้ามาคอย support จิตใจของเขา ทำให้เหมือนกับตัวเขาเองนะคะ มีพลังในการต่อสู้กับสถานการณ์ชีวิตทุกสิ่ง คุณเข้ามาเติมเต็มพลังกายพลังใจให้กับเขานะคะ เขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณค่ะ เขาต้องการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันสมหวังร่วมกัน ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนบั้นปลายนะคะ แต่มันเหมือนเขายังติดในใจบางสิ่งบางอย่าง เขายังมองว่าบางครั้งความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันต้องต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ มันเหมือนกับมันมีเหตุการณ์ที่เขามองว่าบางครั้งมันก็เหมือนมีความเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุดค่ะ เขาเชื่อมั่นมั่นใจว่าคุณและเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เขาจะต่อสู้จนจนถึงที่สุดอะค่ะ เขาไม่ได้ยอมแพ้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่านะตอนนี้คุณและเขาจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะว่าเขาไม่หนีหายไปไหนแน่นอนค่ะ เขาพร้อมที่จะจับมือกับคุณนะคะ แล้วก็เดินต่อ เดินหน้าต่อทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันสมหวังร่วมกันได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และขอให้คุณโชคดีในความรักในครั้งนี้นะคะ